คะการตรวจหลังคลอดนะคะสำคัญแล้วก็จำเป็นมากไหมคะแล้วถ้าไม่ได้ไปตรวจหลังคลอดเนี่ยค่ะจะเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะก็ติดตามกดหัวใจถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์ให้กับแม่โบด้วยนะคะสวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะสุภาพรเรงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะคุณแม่หลังคลอดทุกคนนะคะแม่โบเน้นย้ำเลยนะคุณแม่ควรที่จะไปตรวจหลังคลอดทุกคนเลยเพราะว่าการตรวจหลังคลอดนะคะสำคัญแล้วก็จำเป็นสำหรับตัวแม่มากๆเลยเพราะคุณหมอเองนะคะก็จะมีการนัดติดตามดูเนาะว่าระบบภายในของคุณแม่นะคะกลับคืนสู่ปกติหรือยังนะคะหรือว่ามีอาการแทรกซ้อนนะคะหลังจากที่คุณแม่คลอดลูกไปแล้วหรือเปล่านะคะเนาะทีนี้โดยทั่วไปแล้วเราก็จะนัดคุณแม่นะคะมาตรวจหลังคลอดก็ประมาณ 45 วันนะคะหรือราวๆประมาณ 6 สัปดาห์หลังจากที่คุณแม่คลอดลูกไปแล้วทีนี้เวลาที่คุณหมอนะคะ ตรวจหลังคลอดค่ะเราตรวจอะไรบ้างนะคะนั่นก็คือตั้งแต่ในส่วนของสัญญาชีพโดยทั่วไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำหนักตัวโดยทั่วไปหลังจากที่คุณแม่คลอดลูกไปแล้วนะน้ำหนักตัวของคุณแม่ค่ะก็จะลดลงเยอะเลยนะคะบางคนเนี่ยลดลงประมาณ5โลถึง10โลกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของความดันโลหิตนะคะก็จะค่อยๆกลับคืนมาสู่เป็นปกตินะคะความดันตัวบนก็จะอยู่ที่120นะคะตัวล่างก็จะอยู่ที่ประมาณ80มิลลิเมตรประหลอดเนาะแล้วก็จะดูในส่วนของชีพจรการหายใจแล้วก็วัดไข้ดูว่ามีการติดเชื้อหลังคลอดอะไรหรือเปล่านะคะเนาะทีนี้นะคะเราก็จะดูในส่วนของตั้งแต่ เต้านมของคุณแม่เลยนะคะดูว่ามีปริมาณน้ำนมของคุณแม่นะคะเพียงพอหรือเปล่านะคะเนาะแล้วก็อาจจะต้องคลำดูด้วยเนาะว่ามีก้อนนะคะตรงบริเวณต่อมน้ำเหลืองหรือว่ารักแร้ด้วยหรือเปล่านะคะนะแล้วก็จะดูในส่วนของ แผลฝีเย็บของคุณแม่นะคะถ้าคุณแม่คนไหน
คลอดเอง
ทั่วไปแผลฝีเย็บค่ะก็จะหายดีตั้งแต่ประมาณ1สัปดาห์หลังคลอดแล้วก็ถ้าคุณแม่คนไหนนะคะผ่าคลอดนะคะแผลที่ผ่าคลอดค่ะก็จะติดสนิทดีนะคะตั้งแต่ประมาณสัก1สัปดาห์หลังคลอดแล้วก็จะหายดีนะคะประมาณ3เดือนหลังจากที่คลอดลูกไปแล้วนะคะเนาะทีนี้พอดูแผลเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะดูในส่วนของน้ำคาวปลาซึ่งโดยทั่วไปแล้วค่ะน้ำคาวปลาก็จะหมดนะคะประมาณสัก 4-6 สัปดาห์หลังคลอดนะคะเนาะแล้วก็จากนั้นนะคะคุณหมอก็จะมีการตรวจภายในนะคะดูว่า มดลูกของคุณแม่นะคะมีการกลับเข้าอู่แล้วยังซึ่งโดยทั่วไปค่ะมดลูกก็จะกลับเข้าอู่นะคะโดยประมาณก็คือ 4-6 สัปดาห์หลังคลอดนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะตรวจในส่วนของมะเร็งปากมดลูกนะคะเพื่อดูว่าคุณแม่นะคะมีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่านะคะเนาะอันนี้ถือว่าสำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆเลยนะคะเน้นย้ำเลยนะเรื่องของการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะเนาะแล้วก็จะตรวจในเรื่องของคุณแม่บางคนจะมีปัญหาคือท้องผูกนะคะเราก็จะดูว่าคุณแม่ค่ะมีท้องผูกนะคะหรือว่ามีเป็นริดสีดวงอะไรหรือเปล่านะคะถ้าท้องผูกนะคะคือจริงๆก็อาจจะเจอได้คือจะเจอได้ตั้งแต่ตอนท้องแล้วแหละแล้วทีนี้ก็อาจจะแบบมี บานปลายมาถึงหลังคลอดได้นะคะเราก็จะแนะนำในเรื่องของการ ทานผักผลไม้กากใยเพิ่มมากขึ้นดื่มน้ำเยอะๆนะคะถ้ามันท้องผูกมากนะคะเบ่งแล้วแบบเจ็บแผลมากอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมีการเพิ่มในส่วนของยาระบายให้กับคนไข้ด้วยแล้วก็จะดูในส่วนของหน้าท้องคุณแม่บางคนนะคะคลอดลูกออกมาแล้วนะคะก็จะมีปัญหาคือหน้าท้องหย่อนยานซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยหลังคลอด1เดือนเราก็สามารถที่จะแบบเกร็งบริหารหน้าท้องได้เพื่อให้หน้าท้องของเรานะคะลดปัญหาการหย่อนยานได้ค่ะ